เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนำชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยด้วยถูกด้วยครับ ปี สองพันสิบสาม ขายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเครื่องเกียร์ดีนะครับเล่มครบภาษีเต็มไม่ขาด สภาพกิ๊บๆเลยเจ้าของรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ภายนอกสวยงามเดิมๆบางๆไม่มีชนหนักบอดี้ดีห้องเครื่องเดิมๆ ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายภายในกิฟเช่นกันนะครับสมบูรณ์มากๆแผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำ รถสวยครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ก็มีให้ครบนะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง สุดคุ้มครับไปขับเที่ยวขับโชว์ปีใหม่ยังหล่อเลย ห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็หล่อได้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ด้วย คันนี้อยู่กำแพงแสนนครปฐม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยครับสวัสดีครับ